ฝาครอบไม่ดีอีกแล้ว
สวัสดีครับ
พอไฟดับก็
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เจ๊เลย
อยู่กับผมลมใต้ปีกนะครับ มาดูการหุงข้าว แบบสมัยเก่าๆกันนะฮะ อันนี้ ซับน้ำเสร็จแล้วนะครับ ใช้ไฟ ใช้ไฟที่ อ่าเสมอพอประมาณนะครับ ในการ ทำให้ข้าวละอุด้วยการปิดผ้าด้านบนนะครับ หุงข้าวกระทะใหญ่นะครับ อ่าเรายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะฮะ นะครับ ใช้ฟืนนะครับ คน คนหุงข้าวนะครับ
ต่อไฟแรงก็ไหม
ไฟแรงก็จะไหม้นะต้องไฟพอดีนะครับ ต้อง ทำความพอดีนะครับ นะครับ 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 <coughs> นี่ฮะ นี่ครับ สมัยเก่าๆนะครับ ยังใช้ได้นะฮะ ก็ถือว่า เป็นข้าวที่
แต่ตอนค่ำก็ไม่ได้ล่างเลย
หอม
ตอนค่ำไม่ได้ล่างเนาะ
ถ้าปัจจุบันใหม่ๆก็หุง หม้อใหญ่เลยนะครับ แต่นี่เรา บ้านๆนะครับ ทางต่างจังหวัด ก็ยังใช้แบบนี้อยู่
ถ้ามีหลายๆแก่ไปเลย เดี๋ยวไอ้ กระทะที่มาแย่งเอาในชามนี่ ปุ่มๆไปเลย ไม่ยอม แล้วหมูกระทะ
นี่นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศที่บ้านงานนะครับ มีน้อง ในหมู่บ้านเสียชีวิตนะ มาดูดูช่วยๆนะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยช่วยกันหยิบจับนิดๆหน่อยๆช่วยๆกันทั้งหมู่บ้านนะครับ เป็นบรรยากาศที่ โศกเศร้าของเจ้าภาพแต่เราก็ นะครับ มาช่วยกันนะอืม
ตอนนี้เกิดแล้ว พวกมันนี่ไม่ดีเคย งูขวดมันแบบ
นะครับ เป็นไฟฟืนนะครับ
อันนี้น้ำมันแรง
มาก่อไฟ
โทษ
นะ ต้มน้ำให้ให้เดือดนะครับ
โทษเอาไปไว้
ก่อน
อันหนึ่งเด่น
แล้วถึงจะเอาข้าวลงนะครับ
โจกโจกน้ำมัน
เอาข้าวลงก็คนข้าว
ถ้ามูขวดมันดีมันเหนียวเหนียว
นะครับ ให้ทั่ว
แล้วมันฟองดีด้วย
สักระยะหนึ่ง
เออมู
นะครับ จนให้น้ำ
ขวดใหญ่อันนี้เลย กระล่อนใหญ่นี่เลย
น้ำมันลดนะครับ น้ำที่เดือดลดนะครับ จนพอดีแล้วก็ตักออก ตักน้ำออกส่วนส่วนเราคิดว่ามันมันจะมากเกินไป
หมูขวดมันฟองดีกว่านี้
นะครับแต่ถ้าคนที่ฝีมือเขาก็จะ ใส่น้ำได้พอดีเลยนะครับสำหรับข้าวข้าวหนึ่งคุเนี่ยจะต้องใส่น้ำเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ฟอง
เนี่ย นี่คืออุปกรณ์นะครับ นะครับ นี่คือวิถีบ้านๆนะครับ
เขาไม่ให้กลับบ้านหรอกนะ
ก็เหลือไม่
เครื่องไฟไม่มีหมู
มีไม่กี่คนนะครับที่ที่หุงเป็นแบบฝีมือเลยนะครับ แบบว่า ชำนาญนะครับเอ่อเอางี้ดีกว่าเรียกว่าชำนาญดีกว่า
โอ้ยแต่นั้นไม่นานหรอกเดี๋ยวเพิ่ม
แต่ถ้าหุงแบบ
หาเงินไม่ได้หรอก
เอาเห็นเห็นแล้วหุงตามเนี่ยมันมันก็ มีเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าหุงแบบฝีมือแบบข้าวหนึ่งถัง ใช้น้ำเท่าไหร่ใช้ไฟความร้อนเท่าไหร่ นะครับ อะไรยังไงเนี่ยมันมันเขาก็มีความสูตรที่เขาได้ประสบการณ์ของคนที่เขาทำคล่อง อ่าทำด้วยความชำนาญนะครับ
จะเรียกเครื่องไฟเป็นยังแค่
อย่างนี้ถ้าถ้าถ้ามีการสืบทอด นะครับตัวนี้ก็คงคงจะดีนะผมคิดว่านะเพราะว่า
เอาเครื่องไฟลุงเนี่ย ลุงได้หุงข้าวพร้อมเออ
อย่างบางทีความเจริญของของบ้านเมืองเรามันแตกต่างกันในเมืองในอำเภอในจังหวัดหรือในกรุงเทพ ในแต่ละภาคนะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะสำหรับความความเจริญ นะครับ ของสภาพแวดล้อม แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นบางหลายๆที่ยังใช้อยู่นะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ไม่มีอะไรนะ แบ่งปันประสบการณ์กัน ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
สี่ห้าคืนหรือวะ นี่
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ